จะบอกว่าเรามีลาพักร้อน หนึ่งร้อย ชั่วโมงแล้วนะคะ ลาพักร้อนในอเมริกาเขาจะเรียกว่า Pay Time Off นะคะ ถ้าเรียกย่อๆก็คือ พี ที โอ ลาพักร้อนในอเมริกากับลาป่วยลาฉุกเฉินเขาจะเชื่อมโยงกันนะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าลาพักร้อนของแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกัน เพื่อนๆก็สามารถแชร์ให้เราฟังได้นะคะว่าลาพักร้อนของเพื่อนๆเป็นแบบไหน เราเคยบอกไปแล้วเนาะว่าสวัสดิการลาพักร้อนของเรา เราทำงานที่โรงพยาบาลในอเมริกามาเกือบ สี่ ปีแล้วค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า วันต่อปี แต่ว่าการได้มาของลาพักร้อนเราจะต้องมาทำงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ของเราค่ะ มาทำงาน สอง อาทิตย์ค่ะ เราจะได้วันลาพักร้อน แปดจุดสาม ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าสวัสดิการลาพักร้อนเราขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าใครทำหนึ่งปีถึงสองปีค่ะ จะอยู่ที่ แปด ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวจะมีคนมาแย้งอีกนะคะ สวัสดิการของบริษัทแต่ละรัฐก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าก็คงจะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่เนาะ ถ้าใครแตกต่างอะไรยังไงก็มาแชร์ให้ฟังได้นะคะ เผื่อว่าเราจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้น ทีนี้เราจะมาพูดเรื่องลาป่วยลาฉุกเฉินนะคะ ที่อเมริกาเนี่ยค่ะลาพักร้อนกับลาป่วยลาฉุกเฉินนี้เขาจะเชื่อมโยงกันยังไง ถ้าอย่างโรงพยาบาลของเราที่เราทำงานนะคะ ก็คือเวลาเราลาป่วยลาฉุกเฉินนะคะ เราจะต้องใช้ลาพักร้อนก่อน ลาป่วยของเราก็มีนะคะ มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ชั่วโมง แต่ไม่เคยได้ใช้เลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราจะใช้ลาป่วยของเราจริงๆนะคะ เราจะต้องใช้ลาพักร้อนก่อน สาม วัน แล้ววันที่สี่ค่ะ เขาถึงจะให้เราใช้ลาป่วยที่เรามีอยู่ นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณจะลาป่วยมากกว่า สาม วัน คุณต้องป่วยหนักมากๆ หรือว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างรุนแรง ญาติเสียหมาเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีลาพักร้อน หนึ่งร้อย ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราลาพักร้อนล่าสุดวันที่หนึ่งกันยายนก็คือวันแรงงานของอเมริกาค่ะ แล้วตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่ได้ใช้ลาพักร้อนเลยค่ะ จนถึงปัจจุบันนี้ เพราะเราจะไม่ค่อยใช้ลาพักร้อนช่วงหน้าหนาวค่ะ เพราะเราจะเก็บลาพักร้อนไว้ใช้ช่วงหน้าร้อน มันจะมีอะไรที่สนุกสนุกให้เราไปแคมปิ้ง ไปท่องเที่ยวบรรยากาศมันก็จะดีมากๆ ต่อให้เรารู้สึกไม่สบายแค่ไหนค่ะ เราก็จะพยุงตัวเองไปทำงานค่ะ นอกจากว่าจะป่วยแบบไม่ไหวจริงๆ ก็คือก็คือต้องลาค่ะ ทำไมเราถึงพูดเรื่องลาพักร้อนในอเมริกาคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าเราจะใช้ลาพักร้อนก็คือวันศุกร์ เราก็จะหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ ไปทำอะไรที่มันสนุกสนุกนะคะ เราจะไปทำกิจกรรมอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับเมนูวันนี้เราทำลาบเนื้อนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายดีค่ะ สวัสดีค่ะ